สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ครับยามบ่ายๆครับพี่น้องครับยามบ่ายๆสิพาไปเบิ่งบรรยากาศสาดเสื่อครับพี่น้องครับ โอ้ยทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งแดดพี่น้องเอ้ยสนามแหม่ไงถวนทวนสิพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีครับมื้อนี้ครับ หลังจากที่บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วครับ เพราะว่าเขามาปิดวิกเด้ส่วนใหญ่เขาสิมาปิดวิก ไปไปเบิ่งครับพี่น้องครับเนี่ยบรรยากาศมาแล้วบรรยากาศสาดเสื่อมาแล้วพี่น้องค่อย มาเหมือนเดิมเหมือนเคยแล้ว บรรยากาศสาดเสื่อเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ยณขณะนี้เวลาบ่ายสามบ่ายสามครับพี่น้องครับเบิ่งสาดเบิ่งเสื่อตัว บรรยากาศเก่าๆมาแล้ว
ไปหาศาสตร์มาให้แน่
เจ้มาเจ้
สวัสดีคุณแม่
ว้ายมาเดียว
ไปหาศาสตร์มาให้เจแน่
ไปล่ำมาแล้ว ไปล่ำให้อีแม่ถือใจครับกันทั้งคน
ว่า
จ้ะ
อันนี้แม่ขาย ผัดขายวี่ป่ะ
แม่ จ้าแต่แม่เป็นหมอลำนั่นแหละแต่ว่าแม่มาขายผัด
อ๋อ อ๋อ
แต่เด็กอีพ่ออีแม่ถือใจเพราะยายเหลี่ยมก็อยู่หันไปหาเพิ่นมาหัน
แต่ก่อนวงมันเบ้อเร่อเลยเด้
ครับ เหรอ
อืม
ชื่อวงอะไรแม่
วงมันประสิทธิ์
ประสิทธิ์น้อย
ประสิทธิ์น้อย
ดาวเหนือ
อุ้ยวงใหญ่มีแต่คนจ้างไป
ประสิทธิ์น้อยดาวเหนือ
เออ
จ้าเอฟซี
และ FC
กะตังหูจากสันอยู่บริษัทไพโรจน์เศร้าเด้
เออ
ไพโรจน์เศร้าจังหวัดสุรินทร์
เออสเรนสเรน
จากสุรินทร์สุรินทร์กันเติมกันเติม
ครับ
ยี่สิบ
โอ้ยแม่จะถือไปเห็นหยัง
ยี่สิบ
จะซื้อไปทำไมมีเยอะแยะเลย
เออ
เอาเอาเงินไปซื้อๆกันเลยสันเอา
ฮะสร้างว่า
คุณแม่ฉันสวยไหมดูสิเนี่ย
สวยสิ
คุณแม่ฉันสวยไหม
สวยสิ จองหน้าเวทีหรือยัง
เป็น
เนี่ยเนี่ยหน้าห้างนี่เอาแล้วเนี่ย
ฮะ
เปลี่ยน
นี่ไง
เปลี่ยนไม่มี
ไหน
นี่
ไปดูรถให้หน่อย
เดี๋ยวหามาอีกสักอันมันไม่มีศาสตร์
หามาหามา
เดี๋ยวไปหาศาสตร์อีกอัน
เร็วๆ
หักเด้อหักคือเก่านะหักคือเก่าเอฟซีครับครับทุกคน
ครับ เดี๋ยวไปเที่ยวคุณครูก่อน สวัสดีครับคุณครู เรารู้ว่าคุณเป็นคุณครู
รู้สวัสดีค่ะ
ศาสตร์ผืนนี้ รูปผู้ใหญ่เด้เนี่ย แล้วศาสตร์คุณครูอันไหนศาสตร์ครูนี้เหรอศาสตร์คุณครูผืนไหน สองผืนนี้ใช่ไหม เอาแล้วครับนี่
แอบดูหนูอะ
ขนาดคุณครูยังต้องมาดูเลย สวัสดีครับคุณครู
The first time ค่ะ ครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกเลยใช่ไหม แล้ววันนี้มากันทั้งโรงเรียนหรือเปล่า
มาประมาณยี่สิบคนนะคะ
ครับ มาประมาณยี่สิบคนแต่มาจริง ๆ ก็สิบคน
มามาก็ยี่สิบคนไงเนี่ยจองไว้แล้วเนี่ย
อ๋อ ครั้งแรกเลยนะ ที่ได้ดูสาวน้อยนะ อ่า มารอติดตามครับ ทีมงานคุณครู
เดี๋ยวจะไปเด้งหน้าห้าน
มาปูสาดปูเสือรอแล้ว รอหน้าห้านแล้ว รอติดตามครับ สาดเสือว่าเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู มีหอดเก้าอี้วะนี่มีเก้าอี้ด้วยนะครับ เก้าอี้เพิ่นแบบโต๊ะพิเศษเพิ่นเด้อเดี๋ยวเบิ่งดูบรรยากาศมาแล้วพี่น้อง เอาตรงหน้าเลยบอกแม่เจ้าภาพ ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ผืนเล็กเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกคิดว่าจะได้มานั่งหรือเปล่าไม่รู้จะอยู่นู่นล่ะค่ะอยู่กับอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีนู่นล่ะ
เพิ่นสิอยู่พุ่นเพิ่นสิท่าจับมือเขา
ว่า
ค่ะจะมือเตรียมตังค์มาอยู่ด้วยค่ะ
ว่า
หลายบาทหลายพันอยู่ แต่เบิดขึ้นราคามื้อนี้
เตรียม งั้นงั้น
ฮอดแจ้ง
คนมักม่วน
พอแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
งั้นไม่ออกมาหน้าเวทีแล้วใช่ไหมจะอยู่แต่ข้างหลังใช่ไหม
คนมักมวน เออ ตรงนี้เอาไว้เผื่อเผื่อเผื่อเมื่อย
อยู่กับลูกสาวใช่ไหม
ข้างนั้นก็ข้าง
ขาก็จะได้
อ่
ตู้เนาะ
มานั่งพักสักหน่อย
นี่ก็ข้าง
า
ค่ะ
ตู้เนาะ
ครับ
เออก็จะเป็นมีความสุขสิได้เห็นอุ๋งอิ๋งโตจริงล่ะ
ครับ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์ เอ้ยเออในโทรศัพท์เนาะป้าแดง
ครับ ไปเห็นจักเทือยังนี่
ย่างเลยค่ะมาบ่อยเด้อค่ะ
อันนี้ครั้งแรกวะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกจ้ะ
มือนั้นก็มาเล่นอยู่วัดนวัดนครกับบ่ไป
แม่นค่ะแต่บ่ได้นำไป
โคกโพสีเห็นบ่เขาเอิ้นหยังก็โคกหยังก็
บ้านบ้านอิหยังวะหนองไส้
อ่า
บ้านใหม่หนองไส้เทื่อนึงแล้วก็
เออ
แล้วก็ไปทาง
เพิ่นมาบ่อยอยู่เด้
มามาสองเทื่อล่ะ
วัฒนานคร
อืม
พัฒนากับอารันบ่เออ
อารัน
ค่ะ
ทำไมคุณแม่ไม่ตามไปดู
ทินก็เลยว่า รอมาเบิ่งนี่
โอ้ยหลานจ้ะเลี้ยงหลานมื้อนี้ก็เลยส้ละไว้ซะเด้อเอาไว้กับพ่อแม่เขา
โอ ครับ
อืมยายจะมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งว่าซั่น
ขออนุญาตเบิ่งอุ๋งอิ๋งจักมือเนาะ
อนุญาต
จ้า
นี่
ของแท้เนาะ
มันต้องได้เห็นตัวตัว
ต้องได้เห็นค่ะ
โอ้เพิ่นตอกตะปูใส่เลยแหม
แม่ไสล่ะนี่ดิ
นี่เด้
เออบ่มีไผเอาดึงไผไปเด้อ
บัดนี้ ถ้าได้เห็นอุ๋งอิ๋งตัวจริงบัดนี้สิสิสิบ่ไปใส่ได้บัดนี้
จ้า
บ่
แม่นค่ะ
อ่า
ข้อยอั่นข้อยบ่เห็นเพิ่นข้อยก็ว่าข้อยรู้จักเพิ่นเพราะว่าข้อยเบิ่ง YouTube ทุกคืน
ไปอยู่หม้องใดมื้อคืนก็อยู่หั้นมื้อคืนก็อยู่นี่
ข้อยเบิ่งพวกเจ้าถ่ายแล้วทุก
ครับ
เอ้ยเนาะ
มื้อ
ครับผม
จ้ายังมีความสุขกันเนาะ
เห็นเห็นความเคลื่อนไหวเพิ่นอยู่
ครับแมนครับแม่
เออ
เห็นเพิ่นไปเพิ่นมาอยู่นะเบิ่ง
จ้า
ครับ
ซุมื้อตรงนี้ก็ตรงตู้เนาะตรงโน่น
แมน
อันอยู่ข้างหน้าหรือเพิ่นก็สิใกล้บ่หึ
เพิ่นสิเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นสิออกมาขางวิธีนะมาขอถ่ายรูปขอหยังขางวิธี
หน้าหลายก็กลัวเขาเหยียบ อยู่หน้าหลายกลัวเขาเหยียบ
ใช่
เอาเวลาเขาเต้นกันน่ะน่ะ
เต้นไม่ได้หรอกเขามาถ่ายนี่เนี่ย
อ่า
เขามาถ่ายรูปถ่ายคลิปนี่นะเยอะ
บ่
เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
นี่แหละตอนนี้แหละพวก นี่แหละ วันนั้นไปดูระระเบียบโอ้โห
เนี่ยอยู่ตรงนี้เด้อบ่ได้เด้อมันมันฝุ่นนำ
สะไปหมดเลย
โทนแมนครับ
เออฝุ่นนำจ้ะ
น่าจะเอาน้ำมาสีดก่อนเนาะเออ
เออเนาะ
มันเป็นหยังดอกจะติดแมส
ฉีดแมสโอ้เออว่ายังบ่เอาน้ำมาฉีดหนึ่งฮึเนาะ
ฝุ่นไงฮะ
อบตเพิ่นน่าสิเอา
เอาน้ำมาลงให้ในจักหน่อย
แม่นๆแม่คนแบบว่าก็จะฝุ่นเด้คนย่างไปมาที่ผู้นั่งก็ฝุ่นหลาย
แม่นี่เอาเอาแค่มองนี้นี่ก็ได้นี่
จ้า
ฉีดแค่มองนี้นี่
เออ ไปป้าแดงสั่นเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งเพิ่นนี่เราจะเอาบุญ
แม่น
เออไปแจ้งเพิ่นจักหน่อยหาเราได้บุญแหม
แม่นครับ
เออ เอาหมู่นี่ฝุ่นเด้อนี่ย่างไปย่างมา
มันไงขึ้นเวทีพร้อมนี่แล้วแม่สำคัญทายอย่างเออกระทายนี่ดิผมก็ถือทายอยู่นี่ดิไปเบิ่งเจ้าของตัวปะนี่ไปนำหาเบิ่งเจ้าของก็ตัว
ช่องอีหยังอะ
ครับ
เออช่องอีหยังอะ
ช่องซีบี Official ครับ กดติดตามหรือยัง มาเดี๋ยวจะกดให้
ได้ดูอีหยังอะ เจ้าของ
YouTube YouTube
เจ้าของไอเจ้าของเป็นของไอสาวน้อยเด้สาวน้อยเล่นโทรศัพท์ว่าเป็นสักเท่าไหร่หรอกแต่ชอบอุ้งเอ็มดูมาตั้งแต่เพิ่นเริ่มสมัครทีแรกๆได้หวยกับเพื่อน
อ่าเดี๋ยว รอ ถูกไหม
ถูกแล้วแปดศูนย์ไหมได้ลอตเตอรี่
โอ้สุดยอดเลย
นั่นแหละ
อ่า
ว่า
ครับ
มันก็ดีขึ้นใน
มันจะดีขึ้นที่ให้ เนี่ย เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก็จะเห็นตัวแม่เต็มๆอยู่ในนั้นแหละ
ว่า นี่แหละ นี่แหละ เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
อ่า ก็จะเห็นคลิปนี้อยู่อยู่ในนั้นแหละ
อืม แมน นี่แหละกลัวบ่ได้นั่งหน้ารีบมาเลย
อ่า กี่ผืน
พื้นเดียว
เนี่ย
พื้นเดียวนี่แหละ
เออ เอาเอาผืนเดียวก็อย่างน้อยก็ ได้เห็นหน้าเวทีแล้ว
เออ แต่อยู่ไม่ไกลดอกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ครับ
ได้มาได้มาเยี่ยม เพราะงั้นก็ไม่มีรถไม่ได้ไปไกลอะเขาดอก
ครับ ครับ
นี่แหละ
อืม
ยังว่าดีนะ ได้มาดู
ครับ ครับ
พอดีอ่าเจ้าภาพเพิ่นไปจ้างมานั่นแหละยังว่าโอ้เพิ่นไปเดินโฆษณาบอกตลาดว่าให้มาดูเด้อ
ครับ ครับ คนเมื่อกี้บอกเจ้าภาพ
บออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นเป็นเป็นพี่น้องกันกับอ่าทางพ่อครูพ่อครูนี่แหละ
ครูบา อ่า
เป็นญาติพี่น้องกันหลายอยู่
อืม
อันนี้รู้จักกับเพื่อนเพราะว่าขายของกับเพื่อนมาก่อนนะนะ
ครับ ครับครับ
นั่นแหละเพิ่นดีเพิ่นดี
อืม
บ้าน
เป็นจ้างมาให้เบิ่งฟรีเนาะ
แมนนั่นแหละพอช่วงจังหวะตอนนั้นเพิ่นก็หา หาไอ้นี่มาลงพอดีเลย อ่า
อืม
เอ่อดนตรีเพิ่นไปได้สาวน้อยตัวเลยบอกเพิ่นว่าไปเอาสาวน้อยเด้อสาวน้อยเพิ่นดังน่ะอุ๋งอิ๋งมานั่นน่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลย ไปตัวไปที่ไปไปมัดจำกันอยู่ที่อรัญน่ะนะที่อีหยังเนาะนั่นน่ะ
ครับ แมนแมน
นั่นแหละ เพิ่นไปวางมัดจำมา
ครับ
รอมาดูตัว
ครับ
ได้มีโอกาสแล้วนั่นแหละได้มาดู
อ่า ได้สัมผัสแล้ว
จ้าได้มีโอกาสแล้ว
ด้านหน้าเวทีเนาะ
รอบเอาโอเคคราวนี้เจอกันนู่นแหละเด้อนู่นน่ะ
ครับ ตอนเย็นเนาะ
ตอนเย็นนะจ้ะ
ครับแม่ครับเอานี่แหละครับบรรยากาศยามแรงๆครับพี่น้องครับยามบ่ายสามครับ ทีมงานบรับบนอกขึ้นไฟแล้วครับคุณครับ ขึ้นไฟแล้ววันนี้รอติดตามครับว่า จะเลิกจังม่วงแต่มื้อนี้บอกเลยเลยว่างานฟรีครับพี่น้องครับ งานฟรีสาดเสือมาแล้วเอ้าซีบีหาน้ำกินก่อนครับพี่น้องครับหิวน้ำคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ